ผนังชุดนี้เนี่ยใช้บล็อกกี่ก้อนรั้วแผงนี้เนี่ยใช้บล็อกกี่ก้อนเราจะมีวิธีการหาอย่างไรนะครับบล็อกที่เราจะมาสอนคำนวณในวันนี้นะครับมีความกว้างอยู่ที่ สิบเก้า เซนนะครับมีความยาวอยู่ที่ สามสิบเก้า เซนหรือว่าเป็นบล็อกที่เรานิยมใช้กันทั่วไปนะครับวิธีในการหาง่ายๆเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องหาพื้นที่ของเราออกมาเป็นตารางเมตรก่อนนะครับตัวอย่างนะครับรั้วตรงนี้เนี่ยมีความกว้างอยู่ที่สามเมตรสูงขึ้นไปเมตรเจ็ดสิบเซนนะครับเราก็นำสามคูณกับ หนึ่งจุดเจ็ด ก็จะได้ออกมาเป็น ห้าจุดหนึ่ง นะครับหลังจากที่เราได้พื้นที่ของเราออกมาเป็นตารางเมตรแล้วนะครับเราก็ต้องนำมาคูณกับ สิบสอง นะครับ สิบสอง มาจากไหนนะครับ สิบสอง ก็คือพื้นที่หนึ่งตารางเมตรเนี่ยบล็อกประเภทนี้นะครับเราจะต้องใช้อยู่ สิบสอง ก้อนด้วยกันนะครับหลังจากที่เราได้พื้นที่ออกมาเป็นตารางเมตรแล้วนะครับเราก็นำมาคูณกับ สิบสอง นะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นจำนวนบล็อกที่เราต้องใช้นะครับ ห้าจุดหนึ่ง คูณกับ สิบสอง นะครับเราก็จะได้ หกสิบเอ็ดจุดสอง นะครับหรือว่า หกสิบสอง ก้อนนั่นเองโดยเฉลี่ยนะครับและนี่ก็
พื้นที่เราต้องการปูหรือว่าผนังที่เราต้องการปูเนี่ยต้องใช้กระเบื้องกี่แผ่นต้องใช้กระเบื้องกี่กล่องมีวิธีการคำนวณง่ายๆแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยมักจะเข้าใจผิดนะครับว่ากระเบื้องหนึ่งกล่องเนี่ยสามารถปูได้หนึ่งตารางเมตรนะครับกระเบื้องหนึ่งกล่องนะครับใช่ว่าจะปูได้หนึ่งตารางเมตรเสมอไปนะครับตัวอย่างเช่นนะครับกระเบื้องขนาดหกสิบคูณหกสิบเนี่ยสามารถปูได้ หนึ่งจุดสี่สี่ ตารางเมตรนะครับถ้าเป็นกระเบื้องขนาด สี่สิบคูณสี่สิบเนี่ยก็สามารถปูได้หนึ่งตารางเมตรโดยเฉลี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องรู้ในการปูกระเบื้องนะครับเราต้องทราบก่อนนะครับว่ากระเบื้องหนึ่งกล่องเนี่ยสามารถปูได้กี่ตารางเมตรนะครับโดยปกตินะครับกระเบื้องทุกกล่องทุกไซส์ขนาดนะครับจะเขียนติดไว้บนกล่องอยู่แล้วนะครับว่ากระเบื้องกล่องนี้เนี่ยสามารถปูได้กี่ตารางเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำนะครับเราต้องรู้ก่อนนะครับว่ากระเบื้องกล่องนี้ปูได้กี่ตารางเมตรนะครับตัวอย่างเช่นนะครับเราจะใช้ขนาดกระเบื้องหกสิบคูณหกสิบในการปูนะครับกระเบื้องขนาดหกสิบคูณหกสิบเนี่ยสามารถปูได้ หนึ่งจุดสี่สี่ ตารางเมตรนะครับหลังจากที่เรารู้ขนาดกล่องว่ากล่องนี้เนี่ยปูได้กี่ตารางเมตรนะครับจากนั้นนะครับเราก็ต้องมาหาพื้นที่ของเรานะครับว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมีกี่ตารางเมตรนะครับตัวอย่างตรงนี้นะครับมีความกว้างอยู่ที่เก้าเมตรมีความยาวอยู่ที่สิบเอ็ดเมตรนะครับเราก็นำเก้ามาคูณกับสิบเอ็ดนะครับก็จะได้เป็นเก้าสิบเก้าตารางเมตรนะครับหลังจากที่เราได้ออกมาเป็นเก้าสิบเก้าตารางเมตรแบบนี้นะครับเราก็นำเก้าสิบเก้านะครับมาหารกับ หนึ่งจุดสี่สี่ นะครับเราก็จะได้กระเบื้อง หกสิบแปดจุดเจ็ด กล่องแบบนี้นะครับเราก็ต้องซื้อประมาณเจ็ดสิบกล่องโดยเฉลี่ยนะครับและ
วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีในการคำนวณหาปูนกาวนะครับสำหรับใช้ปูกระเบื้องแบบนี้นะครับถ้าเราอยากรู้ว่าห้องขนาดสี่คูณสี่เนี่ยจะต้องใช้ปูนกาวปูกระเบื้องเนี่ยกี่ถุงมีวิธีการคำนวณง่ายๆแบบนี้ฮะปูนกาวหนึ่งถุงขนาดยี่สิบกิโลกรัมแบบนี้นะครับจะสามารถปูพื้นได้ตั้งแต่สองถึงแปดตารางเมตรนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยด้วยกันนะครับปัจจัยที่หนึ่งเนี่ยคือเราต้องรู้ว่าเราปรับพื้นได้ระดับไหมพื้นเอียงมากน้อยแค่ไหนนะครับปัจจัยที่สองนะครับขึ้นอยู่กับขนาดของกระเบื้องด้วยนะครับขนาดของกระเบื้องในห้องมีส่วนนะครับถ้าสมมติว่าเราปูห้องน้ำนะครับแล้วก็ใช้พื้นกระเบื้องแบบเล็กๆแบบนี้นะครับก็จะสามารถปูพื้นได้มากนะครับปัจจัยที่สามนะครับขึ้นอยู่กับว่าเบอร์เกรียงของเราด้วยนะครับฟังไม่ผิดนะครับเกรียงที่เราใช้งานหรือว่าใช้ปาดเนี่ยมีส่วนนะครับและในวันนี้นะครับผมก็จะยกตัวอย่างกระเบื้องขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ แล้วกันนะครับพื้นกระเบื้องขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับจะปูนกาวหนึ่งถุงเนี่ยจะสามารถปูได้ สองถึงสาม ตารางเมตรนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำในการปูกระเบื้องนะครับเราต้องหาขนาดห้องของเราก่อนนะครับถ้าเรารู้ว่าขนาดห้องของเราเนี่ยมีความกว้างความยาวอยู่ที่กี่เมตรนะครับเราก็คำนวณออกมาเป็นตารางเมตรให้ได้ก่อนนะครับตัวอย่างนะครับมีความกว้างความยาวอยู่ที่สี่คูณสี่เมตรแบบนี้นะครับจะได้ออกมาเป็น สิบหก ตารางเมตรนะครับผมเฉลี่ยค่าอยู่ที่ สองจุดห้า แล้วกันนะครับเพราะว่าปูนกาวหนึ่งถุงเนี่ยจะสามารถปูกระเบื้องขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ปูได้ประมาณ สองถึงสาม ตารางเมตรนะครับผมเฉลี่ยค่าอยู่ที่ สองจุดห้า แล้วกันนะครับเราก็นำ สิบหก ตารางเมตรนะครับมาหารกับ สองจุดห้า นะครับเราก็จะได้ออกมาเป็น เก้าจุดหก ถุงแบบนี้นะครับหรือว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะใช้ประมาณ สิบ ถุงนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีในการคำนวณหาปูนกาวสำหรับปูกระเบื้องนะครับใครที่กำลังต้องการปูกระเบื้องเนี่ยลองนำวิธีนี้ไปคำนวณกันดูนะฮะ